ต้องถูกถูกพรากรัก เราพัง เราต้อง สิ้นหวัง เววาง เราไม้ ดวงทองเราวิวา อกต้องภาวะ วัง วัน องวีรเสน ใจสิง เห็นเราเป็นหญิง คิดยาม เขาทำได้ใจ ช่างดำอกคงต้องช้ำ แล้วฉัน ความรัก เกิดปัญหา คิดถึงพี่ อา รยัน ไม่รู้ว่าเป็นเวรกรรมอะไรของเรวดี เจ้าพี่อริยะ เจ้าพี่จะมาช่วยน้องได้หรือเปล่า ความหวังของเรวดี อยู่ที่เจ้าพี่เพียงผู้เดียว น้องไม่อยากอยู่ที่นี่
คงฉันมีแต่คงไม
พบกับพระเอกทองหยอดอีกครั้งครับพี่น้อง
่
นานิตา
ฟ้า จึง
นานิตา
มีเว
ใช่เธอจริงๆด้วย
ทนา
หญิงอยู่บนนี้ ได้ยินหรือเปล่า นานิตา
คอย
นานิตา
เฝ้าแต่คอยทุกรา
มาช่วยหญิงก่อน นานิตา
ดวงจันทราไม่ลอ
หญิงถูกขังอยู่บนนี้
ย
มาช่วยหญิงก่อน
จะ มาใกล้ เรา
นานิตา กลับมาช่วยหญิงก่อน นานิตา
เป็นเวลาเดียวกันที่สร้อยมากครับ อาจจะเพชรรับรางวัลกันดีกว่า
ใช่ไหม
ขอลานิดหนึ่งครับ
มาปลอบใจเรวดีซะหน่อย นางคงตกใจที่เสด็จพี่วีรเสนทำลงไปแบบนั้น เดี๋ยวลองคุยดูเผื่อจะใจอ่อนบ้าง ค่ะ
เรวดี
นี่ใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนนะ เธอร้องไห้เธอร้องไห้ทำไม มีอะไรบอกฉันได้นะ
ที่ฉันร้องไห้ ก็เพราะว่าฉันไม่อยากแต่งงานกับองค์วีรเสน ฉันไม่อยากเป็นเมียขององค์วีรเสนเลยสร้อยมาน เธอช่วยฉันหน่อยนะ
เรวดี ใจเย็นๆก่อน ฟังฉันนะ จริงๆแล้วเสด็จพี่วีรเสนน่ะ เขาเป็นคนที่จิตใจดี เขาไม่ได้โหดร้ายอย่างที่เธอคิด นี่ถ้าหากว่าเธอแต่งงานกับเจ้าพี่วีรเสนไปนะ ฉันเชื่อว่าเธอต้องมีความสุข
สร้อยมาน ที่ฉันไม่อยากเป็นเมียของวีรเสน เพราะว่าฉันเรวดี มีพระคู่มั่นอยู่แล้วนามว่าเจ้าพี่อริยัน อีกไม่กี่เวลาข้างหน้า เราทั้งสองคนก็จะได้แต่งงานกันแล้ว แต่องค์วีรเสน เขาเป็นคนพรากฉันมาจากเจ้าพี่อริยัน เธอเป็นผู้หญิง เธอน่าจะเข้าใจความรู้สึกดี ว่าการที่ต้องถูกพลัดพรากมาจากคนที่รักที่สุด มันเจ็บปวดมากแค่ไหน สวยมาก ฉันมองไม่เห็นใครอีกแล้วนอกจากเธอ ฉันขอร้อง เธอปล่อยฉันไปได้หรือเปล่า
ปล่อยเธอไป
นะสวยมาก
เรวดี
ฉันไม่อยากเป็นเมียของวีรเสนเลย
ฉันเห็นใจเธอนะแต่ถ้าหากว่าเจ้าพี่วีรเสนรู้ฉันจะทำยังไง
สวยมากเธอเป็นน้องสาวของวีรเสน พระองค์วีรเสนน่ะ เขาคงจะฆ่าเธอไม่ลงหรอกนะฉันขอร้องสวยมาก ฉันไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครแล้ว
ก็ได้เรวดีฉันจะพาเธอหนีไปฉันจะปล่อยเธอไป
เรวดี เรวดีจ๋าเรวดี
จริงๆนะสวยมาก
พี่มาแล้ว
เธอจะช่วยฉันจริงๆใช่ไหม
เรวดี
จริงจ้ะ
ขอบใจมากสวยมากไป
เดี๋ยว เรวดี ไม่ทันแล้ว
ทำยังไงล่ะ
เจ้าพี่
เปิดห้อง
เดี๋ยวสวยมาก
ห้องมา
เจ้าพี่มาแล้ว
เธอต้องช่วยฉันนะ
ฉันจะทำยังไง
ช่วยฉันนะ
เกิดน้องเกิดดัง
เจ้าพี่
เรวดี
ทำยังไง
อยากเป็นคู่
เร็วดี
อยู่คลุกคล
เธอหลบไปีก่อน
กับนางนี
หลบไปก่อนตรงไหนก็ได้ไป
้ นิดนม
ขอบใจมากสวยมาก
หลบไป
หัวใจตะเลิด
ขอบใจเธอมาก
ประเสริฐประตู เข้าไป เคียงคู่ แนบข้าง พี่อยากหันษา จนฟ้าสาง แอบเป็น
ขอบใจเธอมาก
ผู้ส งผู้สม และอุ้มนวลน้องเรวดี เข้าสู่ ห้องที่ บรรทม
แล้วฉันจะบอกเจ้าพี่ยังไง
ขอบใจเธอมากนะ
เธอต้องหนีไปให้ไกลนะเรวดี
เรวดี
ด้วยความเมาครับคิดว่าเป็นเร็วดี
สร้อยมา ฉันขอบใจเธอมาก ฉันจะไม่ลืมพระคุณของเธอเลยถ้ามีโอกาสฉันจะกลับมาตอบแทนคุณเธอนะสร้อยมากขอบใจเธอมาก
ที่แท้เป็นสร้อยม่านนะครับ ที่พวกท่านวีรเสนผมอุ้มออกไป เหตุการณ์ในท้องเรื่องทาสเทวี